โอ้ย อากาศดีแท้น้อ เที่ยงๆ บ่ายๆ นี่ บ่ายโมงจั่งซี้อากาศดีอีหลีว่ะ โอ้ย ง่วงนอนเนาะบัดนี้ เพื่อนๆ เอ้ย โอ้ย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ สวัสดีจ้า บ่ายแล้วชักง่วง ง่วงนอนนี่ ลมเย็นดีโพดเนาะ <laughs> จักสิเฮ็ดจั่งใด นอนเว็นก็นอน นอนก็บ่หลับ ชวนเพื่อนๆ มากินกาแฟดีกว่าเนาะ กินกาแฟยามบ่ายนี่ เพื่อนๆ เอ้ย กินแก้ง่วงเนาะ <laughs> มากินกาแฟนำกันเด้อจ้า เพื่อนๆ กินกาแฟแก้ง่วงเนาะ จะได้บ่ต้องง่วง กินสักหน่อยนะ เอ้ย ข่อยยังชั่ว ตาแจ้งวาบเลย <laughs> กินกาแฟเข้าไปแก้วหนึ่ง ตาแจ้งวาบเลยเนาะ เออ นี่เพื่อนๆ นี่จ้า กาแฟแก้ง่วงยามบ่ายจ้า